สวัสดีครับผมธนกรเกษตรเก้าพันล้านครับวันนี้พามาดูนาข้าว เขียวสวยสวยมากครับบอกได้คำเดียวว่าสวยมากเลยนะครับ นี่ขนาดว่าถ้าทุกท่านได้มาชมด้วยตาของคุณนะ บอกคำเดียวเลยว่าสดชื่นมากครับอากาศร้อนนะแต่เห็นข้าวแปลงนี้แล้วบอกตรงๆว่าเขียวมากนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของแปลงนะครับว่าเขาใช้อะไรยังไงถึงได้สวยขนาดนี้นะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ขอชื่อและก็สถานที่หน่อยครับพี่
พี่แหม่มค่ะ อันนี้
พี่แหม่มนะ
อยู่ตรงนาราภิรมย์ค่ะ เขตบางเลน
นาราภิรมย์เขตบางเลน
ใช่
ข้าวแปลงนี้ที่เห็นสวยๆเนี่ยกี่ไร่พี่
สิบแปดไร่ค่ะ
สิบแปดไร่นะ แล้วตรงนี้ข้าวพันธุ์อะไรพี่
ก็ขอแปดหนึ่งค่ะ
กขแปดหนึ่งนะครับ ปีนี้ข้าวสวยเขียวขนาดนี้พี่มีตัวช่วยอะไรครับ
นี่ค่ะ ตัวเปล่าใช่
อะมิโนบราวน์นะ พี่หมักไปกี่ขวดครับสิบแปดไร่
พี่หมักไปสองขวด
แล้วหมักกี่วันครับ
หมักสิบวันค่ะ
ตอนนี้ข้าวกี่วันนะพี่
ยี่สิบห้าวันค่ะ
ยี่สิบห้าวันอ่ะพี่คุยให้ผมฟังหน่อยว่าในฐานะที่พี่ทำนามืออาชีพ หลังจากที่แปลงนี้หมักอะมิโนบราวน์แตกต่างอย่างไรไม่หมักครับ
มันจะเขียวอ่ะ แล้วพอหว่านข้าวอ่ะ ข้าวมันจะงอกงอกดีกว่านาที่ไม่ได้หมัก เพราะพี่ไอ้นาข้างหลังพี่ไม่ได้หมัก
คือเปรียบเทียบกันเลยใช่ไหม
ไม่ได้ใส่บักใช่ใช่เอาไว้เปรียบเทียบกัน
พี่ใช้เป็นรอบแรกใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เพิ่งเคยใช้เนี่ย
ก็เลยตัดสินใจว่าเปรียบเทียบเลย
ใช่ใช่
ของมันดีจริงหรือไม่ดีจริง
ใช่ มันมีสองนาเนี่ย
ครับ
คู่กันเนี่ย
อ่าฮะ
นาหนึ่งก็เราไม่ใส่
ครับ
อีกนาหนึ่งเราใส่อย่างเงี้ย
อ้าวในฐานะเจ้าของนา
อันนี้จะเขียว
ที่ไม่ใส่พูดที่เป็นยังไง
มันก็จะเหลือง มันไม่เขียวอะแล้วโตช้ากว่านาที่ใส่
หวานพร้อมกัน
ใช่หวานพร้อมกัน แล้วก็
แต่ที่ใส่อะมิโนบราวน์นี่คือ
เขียวพอแป๊บเดียวมันจะโตยาวเร็วกว่านาที่อีกนาหนึ่งอีกนาหนึ่งจะโตช้า
ครับ
อีกนาที่ใส่นี่จะโตเร็ว แตกเร็วแล้วก็ยาวด้วย
ครับ
เขียวด้วย
เยี่ยมมากเลยครับพี่นี่
อีกนาหนึ่งก็ช้า
อ่าฮะ ครับ
ไม่ค่อยยาว
อ่า
โตช้าแล้วก็สีซีดๆหน่อย
ครับนี่คืออ่าเปรียบเทียบกันแบบเห็นๆเลยนะครับ
ใช่
สำหรับเกษตรกรที่ใช้อะมิโนบราวน์หมักเพื่อย่อยสลายแปลงนี้พี่เผาฟางไหม
มันบางทีก็ไม่ มันเผาได้ไม่เยอะหรอกถ้าพวกเผาอ่ะ
ครับ อ่านิดๆหน่อยๆใช่ไหมฮะ
ส่วนมากเออนิดๆหน่อยมันเผาไม่ได้ฝนตก
การย่อยสลายเป็นไงพี่
ถ้าเปรียบเทียบกันนะ มันฟางมันจะละเอียดกว่า
ครับ
ละเอียดกว่านาที่แบบ แบบไม่ได้หมักอ่ะ
ครับ
ละเอียดเป็นยิบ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 เงี้ยเลยอ่ะ นิ่มไปเลยอ่ะ
ครับ
เหมือนเหมือนจะย่อยได้นะ เพราะไม่งั้นมันจะไม่เขียวหรอก
อ่า
<laughs> แล้วมันเขียวกว่า
อ่าถูกต้องครับคือข้าวนี่แตกกอสวยมากนะครับดูนะฮะคือนี่ข้าวอ่ากี่วันนะพี่
อืม ยี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวันข้าวยังไม่ถึงเดือนนะครับดูนะครับคือมันสวยมากๆนะครับเขียวอย่างที่พี่เขาพูดจริงๆนะครับนี่คือคำยืนยันจากเกษตรกรและเขาทำนาหลายแปลงมากแล้วก็แปลงนี้เขาใช้อะมิโนบราวน์ถัดไปเขาไม่ใช้เพื่อเป็นการว่าลองพิสูจน์ดูว่าดีหรือไม่ดีวันนี้ แบบนี้จะแนะนำคนที่ไม่เคยใช้ยังไงบ้างพี่
ก็เนี่ยก็พี่ว่าจะลองใช้อีกอะซื้อไว้เพราะว่ามันจะแลแลดีอะคือมันจะเขียวแล้วเหมือนไม่จะลดปุ๋ยได้ด้วยอะ
ครับ ครับ
นานี้เที่ยวไอเทียนนานที่ไม่ใส่อะพี่ใส่ปุ๋ยซ้ำไปอีกรอบนึง
โอ้เยี่ยมมาก
พรมพรมไปอีกทีนึง
ครับผมครับ
ไอ้นาที่ใส่ก็เขียวมันเขียวยาวเลยอะเขียวมาตลอดเลยอะ
ครับ ครับผม
มันก็ลดได้นะเดี๋ยวว่าจะลองดูอีกหน่อย
เยี่ยมครับ นี่คือคำยืนยันจากเกษตรกรตัวจริงนะครับผมครับ วันนี้ผมธนกรเกษตรข้าวปลาร้าและก็พี่แหม่มนะครับขอลาไปก่อนครับผมครับแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ